ครับก็สวัสดีทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนนะ สองห้าหกหก ก็ เขียน อี เอ Dashboard Z-Score เป็นเวอร์ชันที่ สาม นะครับ ก็ ดึง Data มาได้ครบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ ใส่ Action ให้เป็น Automatic แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยเวลาในการ ในการ วิเคราะห์อีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงจากข้อมูลที่มีอยู่ ก็ตอนนี้ ถ้าใครจะใช้งานก็สามารถที่จะ ส่งเลขบัญชีเทรดมาที่ผมได้เลยนะครับ เพื่อเอาไปทดสอบแล้วก็ใช้ Data ที่มีอยู่ณตอนนี้ก่อน นะครับ ส่วนการวิเคราะห์ที่จะหาจุดเข้า ที พี เอส แอล เพื่อคำนวณหา Win Rate อาร์ อาร์ Risk Reward Ratio อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆ ถัดไปจากนี้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า Dashboard Z-Score PVT PVT ก็คือ Price Volume Time นะครับ คืออาศัยใช้ของ สาม โดเมน ของราคา Volume แล้วก็ Multi Time Frame มาเป็นตัวคำนวณหลัก เป็นเวอร์ชันที่ สาม ตรงนี้สังเกตเห็นว่าถึงแม้โดจิจะไม่ยิ้มนะครับ เพราะไม่ได้กด Auto Trading ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ให้คำนวณค่าแบบอัตโนมัติ หมายถึงว่าดึง Data ที่มีได้เลยนะครับ ถึงแม้จะไม่กด Auto Trading ก็ตาม ตัวนี้มีมีปุ่มใช้งานอยู่ที่เป็นปุ่มนะครับ มีอยู่ ห้า ปุ่ม ปุ่ม Pivot ปุ่ม Channel C H A N ย่อมาจากคำว่า Channel D ทับ S ก็คือ Demand Supply Zone Table ก็คือตารางเมื่อกี้นะครับ Refresh ก็คือเป็นปุ่มที่ refresh ค่า recheck ใหม่ ก็คือให้เริ่มใหม่ เคลียร์หน้าจอให้โล่งนะครับ ตัว Pivot Point Pivot Point ตัวนี้คำนวณมาจาก Fibonacci Day นะครับ ของระดับ หนึ่ง วัน ก็คือ จะโชว์ค่า ของ ฝั่งของเส้น ที่เป็นแนวรับแนวต้าน แล้วก็จุด Pivot Point ซึ่งตรงนี้จะตรงกันกับค่าในตารางที่ถ้ากด Table นะครับ จะตรงกันตรงที่เป็น เอส ห้า ก็คือ ตำแหน่งราคาอะไรทั้งหมดจะตรงกัน หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หนึ่งเก้าสองห้า ขยับขึ้นมานะครับ เป็น เอส สี่ เป็นแนว support เป็นแนวต้าน นะครับ ก็ค่าตารางตรงนี้เมื่อมาตีในกราฟก็จะให้เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกด refresh ก็จะหายไปหมด เคลียร์หน้าจอโล่งๆนะครับ นี่คือค่าของ pivot point อีกตัวหนึ่งก็คือ channel channel เมื่อกี้ตัวเดียวกันกับในตาราง นะครับ ที่เขียนคำว่า channel ตรงตารางเนี่ยจะมี time frame มี momentum มี volume มี swing มี trend มี control point มีจุด entry ที พี เอส แอล แล้วก็ อาร์ อาร์ แล้วก็ pivot point ช่องสุดท้าย แล้วก็บอกคู่เงินนะครับ เมื่อกี้เรากด table table ก็คือ อ่าตรง channel นะครับ channel คือช่องนี้ คือตรง trend เนี่ย ผมมองเป็นว่าการที่จะวิเคราะห์ว่า trend เป็นขาขึ้นหรือขาลง หรือเป็น sideway เนี่ย วิเคราะห์ได้จาก สาม รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือการตี channel ตี channel ตี channel หมายความตี channel แล้วก็มองหาสวิงแล้วก็มองว่า มันต่ำหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ย นะครับ moving average swing ก็คือใช้ทฤษฎีของ Dow Theory นะครับ เป็นการยก low ยก high กด low กด high ก็จะเป็น up หรือ down แล้วก็จะ sideway หากว่า มันเป็นแบบปากกว้างนะครับ Channel เมื่อคลิกที่ Channel เนี่ยจะมี เอ็ม หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง เอช สี่ Day Week ให้เห็นว่า ปัจจุบันเนี่ย ค่าของ อรูปแบบนะครับ รูปแบบของของเทนเนี่ย ถ้าเอา Channel มามา มาจับเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็น Channel ขาขึ้นหรือขาลงนะครับ อย่างตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ time frame สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาที ถ้าคลิกที่ Channel เนี่ย สมมติว่าเราจะดูว่าตอนนี้เทรนสามสิบเป็นยังไงนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นนะครับ สี่ ชั่วโมง แต่ สี่ ชั่วโมงเป็นขาลง กรอบของ Channel เนี่ยจะจะหนึ่ง Standard Deviation คือเส้นทึบ ส่วนที่เส้นประด้านนอกนี่คือสอง Standard นะครับ ตามทฤษฎีของ Bell Curve นะครับ เป็นสอง สอง Standard ก็คือในในสี่ชั่วโมง ในสี่ชั่วโมงเป็นขาลง ใน time frame เล็กเป็นขาขึ้น ที่ เอ็ม สิบห้า นาทีเป็นยังไง สิบห้า นาทีคือสีเขียวนะครับ ซูมเข้าไปดู เป็นขาลงนะครับ ห้า นาที ก็เป็นลงอยู่เป็นสีฟ้า หนึ่ง นาทีก็เป็นขาลงเหมือนกัน หนึ่ง นาทีจะดูให้ชัด ก็ กดไปที่ เอ็ม ห้า เห็นไหมฮะ เลอะหมดเลยนะครับ Channel เต็มหมดเลยทีนี้เราก็ต้องกด refresh ลบออก แต่ว่ามันจะมีการสรุปทั้งหมดไว้ใน ใน table อยู่แล้วนะครับว่า เทรนของแต่ละ time frame เมื่อเอา channel มาจับนะครับ ตอนนี้ time frame week เนี่ยเป็นขาขึ้น ลงลง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จนถึง เอ็ม หนึ่ง ตอนนี้ก็ถ้า sell สั้นๆนะก็ได้อยู่ แต่ว่าไปดูว่า ใน time frame เอ็ม สามสิบ ที่เป็นขาขึ้นเนี่ย จุดที่เป็นตัวล็อกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าหก หรือ หนึ่งเก้าสองสี่ หรือ หนึ่งเก้าสามเก้า ซึ่งผมบอกเป็น control point ไว้อยู่นะครับ เป็นตัวบอกว่า ราคาเหล่านี้เป็นราคาที่ควบคุม บอกว่าใน time frame เอ็ม สามสิบ เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ ถ้าราคาไม่หลุดแนวนี้นะครับ เมื่อหลุดแนวนี้ก็จะกลายเป็นขาลงนะครับ มันวิธีอ่านค่า control point ตัวหนึ่งตรง Channel แล้วนะครับ ถ้ากด Demand Supply ก็ ก็จะคลิกขึ้นมาเป็นแนว Demand Supply ของแต่ละ Time Frame เหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานถ้าเรากด Pivot Point ร่วมนะครับ การใช้งานก็คือเห็นว่าแนว Demand Supply นั้นตรงนี้จะมีมาทับซ้อนกันกับแนวของแนวรับ Support พอดี แนวเส้นแดงนี้นะครับ เส้นแดงนี้ก็กดก็ตรงกับแนวของ Demand Supply ก็คือดูการทับซ้อนของ Demand Supply Zone กับเส้น Pivot ซึ่ง Pivot คำนวณจาก Fibonacci ซึ่งเป็นค่าของมวลชนอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมารวมณจุดเนี้ยสมมติที่ หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ยหน้าเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่แข็งแรงมากหน้าตำแหน่งเกิน อาร์ สาม ไปนิดนึงนะครับ ทะลุแนวนี้ยาก ส่วนแนวนี้ก็ ถ้าลงมาต่ำกว่าตรงนี้ยากมากนะครับ ตรง เอส สาม เพราะมีแนวแนว support แล้วก็เป็น demand ของ supply ของ ตัวนี้รับอยู่ด้วย นะครับ เอส สาม เอส สี่ แข็งโป๊กเลยนะครับช่วงนี้ ดังนั้นถ้าทะลุแนวตรงนี้ยังไม่ได้ก็จะวิ่งอยู่ในสวิงกรอบอยู่ในนี้ครับ sell ฝั่งนี้แล้วก็มา buy ฝั่งนี้ได้ ตัวหนึ่ง ตรง table เดี๋ยวอธิบาย table นิดนึงนะครับเพราะรายละเอียดในนี้ค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ตรง table เนี่ยมีโมเมนตัมมี volume ก็คือดูความสัมพันธ์เมื่อเทียบกับราคา เมื่อเทียบกับ time frame ต่างๆด้วย ก็คือตรง time frame ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น week day เอช สี่ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง ในหมวดของโมเมนตัม แนวโน้มของโมเมนตัมเนี่ยที่สามารถที่จะดึงค่าออกมาได้ก็มีแค่โมเมนตัมแล้วก็ ซี ซี ไอ นะครับ แล้วก็หมวดของ volume เนี่ยจะมี accumulate แล้วก็ distribution on balance volume แล้วก็ money flow index ในหมวดของ volume ดังนั้นค่าในหมวดนี้เราสามารถเช็คสถานะได้เป็น สี่ ตัว ก็คือเป็นแนวโน้มที่เป็น divergence กับราคา หรือเป็น convergence กับราคา ดังนั้นค่าที่แสดงในตารางแต่ละ time frame จะบอกเรื่องของ divergence sell convergence sell convergence buy divergence buy วิธีการใช้ก็คือว่าในหมวดของ momentum ตัวไหน ที่ confirm เยอะที่สุดนะครับ ใน ห้า นาทีเนี่ย convergence buy ก็คือให้ buy ให้ buy ให้ buy นะครับ เต็มเลย หมวด volume ก็ให้ buy แต่ว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยเกิด divergence sell ที่ใหญ่กว่า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม สามสิบ กับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเกิด divergence sell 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 นะครับ ทั้งในหมวดของ volume และ momentum ดังนั้นถ้าให้ดีก็คือควร sell sell มากกว่า ณ จังหวะนี้นะครับสำหรับราคาทองคำและอาจจะไป ที พี แถว อ่าจะ sell และ ที พี แถว pivot point ก็ได้นะครับ แล้วก็ร่วมกับ demand อาจจะลงมาถึงแถว support นะครับ sell แถวนี้แล้วมาซับมามาที่ profit แถวนี้ ก็จะ buy รับแถวแถว เอส สอง หรือ เอส สาม นะครับ กการดูค่าใน table Moment ก็คือ Momentum ซี ซี ไอ นะครับ A ทับ D ก็คือ Accumulate Distribution โอ บี วี คือ On Balance Volume เอ็ม เอฟ ไอ คือ Money Flow Index ส่วนของ Swing ส่วนของ Swing นี่เพื่อเห็นว่า แนวโน้มขึ้นหรือลงก็คือบอกเป็น up หรือ down ก็คือการ confirm ค่าของการยก high high ศูนย์ high หนึ่ง low ศูนย์ low หนึ่ง ของ time frame นั้นๆนะครับ ตอนนี้ time frame week เนี่ยยกยกทั้ง high และ low นะครับ ก็คือกลายเป็น up แล้วก็ channel ก็ up อ่า swing up แล้วก็เมื่อเทียบกับ moving average แล้วก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใน time frame week นะครับ ตัว control point เป็นตัวบอกว่าจากที่มันเป็น up อยู่ ถ้าต่ำกว่าราคาเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเทรนนะครับ อย่าง time frame day เนี่ยเป็น down อยู่นะครับ ถ้าเป็น down อยู่คือเป็นขาลงอยู่ แต่ถ้าราราคาเกินกว่าราคานี้ก็กลายเป็น up นั่นนี่คือจุด control point จุด Entry ที พี และ เอส แอล อันนี้เดี๋ยวค่อยคำนวณนะครับ เพื่อหา อาร์ อาร์ โอเค ก็การใช้งานเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้ก่อน ก็คือเมื่อกด refresh เคลียร์จอหมดเลย อ่า demand supply คลิกเปลี่ยนเอาไหมเปลี่ยนคลิกดู demand supply คลิกดู channel นะครับ สามารถเปลี่ยน channel ได้ ดูว่าเทรนตอนนี้เมื่อเทียบกับแต่ละ แต่ละ time frame ย่อยเป็นยังไง เอ็ม สามสิบ กับ เอ็ม สิบห้า เงี้ยครับ แล้วก็ไปดูสรุปใน table ได้ ดูแนว pivot point ซึ่งค่า pivot point ก็มีการสรุปไว้ในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือด้านขวามือตรงนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ถ้าก็จะใช้งานตรงนี้เพื่อในการ take action ด้วยมือก่อนนะครับ เพื่อดู Data ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ร่วมกันว่าเราจะสรุปในส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้ยังไง และถ้าจะให้มัน take แบบ automatic แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวก็เสนอแนะกันก็ส่งเลขบัญชีเทรดมารับได้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ขอขอเป็นบัญชีของ เอ ที โอ ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ